ก็ป้าจะมาซื้อจริงๆ ก็หนูเป็นพนักงานขายไม่ใช่หรอ
นี่ถ้าป้ายังไม่เลิกเล่นน่ะ ผมจะโทรหารปภ.เดี๋ยวนี้เลย แล้วก็มาไล่ป้าออกไปจากหมู่บ้านตอนนี้ ครับครับได้ 191/463 ไง
หนูจ๊ะ ป้าจะมาซื้อโครงการบ้านจัดสรรนะจ๊ะ
แป๊บนึงนะเปรี้ยวเดี๋ยวโทรกลับนะ คือ ผมไม่ว่างมา ขายของเล่นกับป้านะครับ
แต่ป้ามาซื้อจริงๆนะ
ป้า ดูจากสภาพการแต่งตัวป้าเนี่ย ไม่น่าจะมีเงินซื้อบ้านนะครับ
ทำไมหนูพูดอย่างนี้กับลูกค้าล่ะ
ผมก็พูดเรื่องจริงอะป้า ป้าอย่ามาทำเป็นเล่นตลกได้ไหมคือบ้านเนี่ยไม่ใช่หลังละบาท2 บาท มันราคาเป็นล้านนะป้า
แต่ป้าซื้อเงินสดนะจ๊ะหนู
ไหนถ้าป้ามีก็โชว์สิไหนเงินสดอะ
วันนี้ป้ามาดู เดี๋ยวถ้าวันซื้อเนี่ยป้าเอาเงินสดมาเลยนะ
<laughs> มาแบบนี้เกือบทุกราย พอถึงวันจริงอ้างโน่นอ้างนี่ติดหนี้แม่ตายน้ำท่วม ติดนู่นติดนี่สุดท้ายมาชวดไม่เอาเสียเวลา
แต่มันไม่ใช่ป้านะ ใครจะถือเงินสดมาล่ะ ก็ต้องถูกใจก่อนหรือเปล่าล่ะ ใช่ไหมหนู
เอาล่ะเอาล่ะป้า ผมว่าอย่าฝันลมๆแล้งๆเลยเก็บเสร็จเงินป้าไปเถอะ ไปทำธุระละ
หนูจ๊ะ ป้าอยากดูตัวอย่างบ้านหลังเนี้ย ป้าแต่งตัวมาดีแล้วไง
เดี๋ยวแต่งตัวดีเดี๋ยวแต่งตัวไม่ดี อะไรเนี่ยป้า ฮะ ป้าเข้าใจไหมว่ามันไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะที่จะมาเล่นกับป้าอะไรเนี่ย คือมันไม่ตลกป้าเข้าใจไหม นี่ถ้าป้ายังไม่หยุดทำแบบนี้ผมจะแจ้งตำรวจมาจับนะ
ก็ป้าจะมาซื้อจริงๆ ก็หนูเป็นพนักงานขายไม่ใช่หรอ
นี่ถ้าป้ายังไม่เลิกเล่นน่ะ ผมจะโทรหารปภ.เดี๋ยวนี้เลย แล้วก็มาไล่ป้าออกไปจากหมู่บ้านตอนนี้
อะ ในเมื่อไม่อยากขาย ป้าไปก็ได้นะ
ประสาท ฉันนั่งก่อนเลยนะครับ
สวัสดีครับ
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 มองบ้านไว้เป็นกี่หลังนะครับเพราะว่าเห็นบอกว่าสนใจถึง10 หลังเลย
อ๋อคือตอนนี้ผมมีแผนที่จะซื้อไว้เก็งกำไรแต่ว่ากะจะซื้อไว้สักประมาณ20หลังแล้วก็พร้อมที่จะจ่ายเงินสดด้วย
20 หลังเป็นเงินสดด้วยเหรอครับ
20หลังเงินสดครับ
อ๋อ ได้เลยครับงั้นเดี๋ยว ผมจะรีบดำเนินการเรื่องเซ็นสัญญาแล้วก็จ่ายมัดจำเลยเนาะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเชิญคุณลูกค้านะครับไปที่โซน VIP ทางนี้เลยนะครับ
โอเคได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ได้ครับได้ มาแล้วครับขออนุญาตนะครับ
ครับ
โอเค สรุปว่า20หลักจะเป็นโซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ครับขอเป็นโซน A ทั้งหมดเลย
ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวขอรบกวนคุณลูกค้านะครับเซ็นตรงนี้ให้ผมทีนะครับ
อ่าเซ็นตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่นะคะใบเสร็จสำหรับบ้าน20หลังค่ะ
อ๋อ โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเซ็นตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รอสักครู่นะครับ โอเคเซ็นเรียบร้อยแล้วครับ
ขออนุญาตนะครับอันนี้คือใบเสร็จอะไรเหรอครับ
ค่ะ
ใบเสร็จซื้อบ้านครับคุณนกครับอันนี้เป็น เช็คสำหรับบ้าน20หลัง100ล้านบาทสามารถนำไปขึ้นเช็คได้เลยนะครับ
ค่ะ
เออนก ทำไมทำแบบเนี้ย ฮะ นี่มาแย่งลูกค้ากันต่อหน้าแบบนี้เลยเหรอ ขอโทษขออนุญาตนะครับ มันใช่ปะ หึ
อะไรอะภูมิ
ลูกค้าคนนี้คือภูมิดูแลมาตั้งแต่แรกไง อยู่ๆอะไรเนี่ยไปเอาใบเสร็จอะไรไปจ่ายกันตั้งแต่ตอนไหนแล้วจะมาเอาเช็คของลูกค้าคนนี้ของภูมิไปอย่างเงี้ยเหรอ
นี่คุณ ผมจะซื้อบ้าน20หลังผมจะซื้อกับใครก็ได้ คุณไม่ต้องไปว่านกเขาหรอก
งั้นผมขออนุญาตทราบเหตุผลนิดนึงได้ไหมอะครับ
เป็นไงลูกเรียบร้อยมา20หลัง
อ้าวแม่มาพอดีเลย
จำกันได้เหรอ
คุณภูมิ แม่ผมเอง คุณคงจำแม่ผมได้ใช่ไหม
สวัสดีครับ คุณแม่เออ <laughs> สวัสดีครับคือวันนี้แต่งตัวสวยมากเลยนะครับวันนั้น
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ไว้ใจนก
จ้ะ
จริงๆผมเป็นคนดูแลคุณลูกค้าทั้งสองท่านมาโดยตลอดเลยอะครับแล้วก็ ยังไงเดี๋ยวเช็คตรงเนี้ยเดี๋ยวให้ภูมิเป็นคนจัดการได้เลยนะครับ ไม่ต้องให้นกก็ได้อะครับเพราะว่า <laughs> จริงๆภูมิเป็นคนดำเนินการเรื่องนี้อะครับคุณลูกค้า
อืม จริงๆอะนะเห็นฉันแต่งตัวมอซอมอซอนะ เธออาจจะไม่อยากต้อนรับฉันก็ได้
แต่วันนี้แต่งตัวดีมากเลยครับเหมาะสมมากๆเลยที่เป็นเศรษฐีที่จะมาเก็งกำไรอะ
ไม่หรอกฉันมันก็เป็นแค่แม่ค้าก็เป็นแค่แม่ค้านักเก็งกำไรอสังหาริมทรัพย์ เล็กๆเท่านั้นเอง กำไรก็ไม่มาก ปีหนึ่งแค่100 กว่าล้าน เธออาจจะดูว่าฉัน กระจอกไปใช่ไหม
เอ่อผมคือผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเลยอะครับ เอ่อ
ขอบคุณป้าและคุณผู้ชายมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสคนอย่างหนูได้มีผลงานขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จ้ะแล้วถ้ามีเฟส2ก็ติดต่อป้ามาได้เลยนะ ไม่ต้องมาแก้ตัวหรอก
มันต้อง ขอโทษคุณลูกค้ามากๆอะครับ คือผมผิดไปแล้วจริงๆอะครับแล้วก็ คือโครงการเนี้ยครับให้ผมดูแลต่อได้ไหมอะครับ
ว่าไงตาชัย
คือผมดูแลคุณแม่คุณมาโดยตลอดอย่างดีเลยนะครับ
เหรอครับ แต่เท่าที่ผมทราบเนี่ย คุณผักใสไล่ส่งแม่ผม ถึงแม่ผมจะแต่งตัวยังไง แต่งตัวมอซอ คุณก็ไม่ควรปฏิบัติกับแม่ผมแบบนั้นนะครับ
เออแต่ว่าวันนั้นคือผมไม่รู้อะครับ คือว่ามัน
ที่คุณกราบแม่ผมอะ ถือว่าเป็นการขอโทษลูกค้ากันแล้วกัน แต่ถ้าจะให้ผมยกค่าคอมมิชชั่น20 หลังให้คุณอะ คงไม่ได้นะ ไปเถอะแม่
เออคุณลูกค้าครับคือคนเรามันผิดพลาดกันได้ครับแล้วผมจะ
แม่ไปเถอะ
ไม่มีวันที่จะให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีกอะครับผมต้อง
ฉันจะบอกอะไรให้นะ การให้เกียรติผู้อื่นเนี่ย ไม่ว่าเขาจะอยู่ในฐานะอะไร แต่งตัวดีหรือแต่งตัวมอซอเนี่ย การให้เกียรติเขาก็เหมือนกับการให้เกียรติตัวเอง ป้าคงให้หนูไม่ได้จริงๆนะ ป้าลูก
ไปเถอะแม่
อย่าดูถูกแค่เสื้อผ้าแต่ภายนอก เพราะมันบอกถึงนิสัยของเจ้าตัว ณ วันนี้เราทำงานอย่ามั่วซั่ว ไม่เคยกลัวด่าคนนั้นเกลียดคนนี้